สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอแท้ศูนย์ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo V21 นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ นี้ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนหน้าจอไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
เปิด Wi-Fi
นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็ต่อไป สัมผัสนะคะ
แล้วเป็น อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
แล้วมันใช้เน็ตใช้ Wi-Fi ได้ไหม
นี่นะคะ
ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
สัมผัสหน้าจอได้นะคะ
เป็นนานเนี่ยครับที่ว่าใช้ไม่ได้เนี่ย
นี่นะคะ
เดือนหนึ่ง
ต่อไป
แล้วเคยคืนค่าโรงงานหรือยัง
สแกนลายนิ้วมือนะคะ
ก็ยังไม่หาย อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดยัง
นี่นะคะ
ตัวนี้นะ
นี่
จะว่าไปอ่านได้
สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนจอแท้ศูนย์ของ vivo V21 นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
นี่ผิดปกตินะเนี่ยมันเปิดปิดเองตรง VPN เห็นปะ
ขอบคุณค่ะ